คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะแอดก็จะมีตัวเลขแนวทางนะคะจากเซียนศรีสะเกษนะคะ มานำเสนอท่านผู้ชมเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะเซียนศรีสะเกษเพิ่นกะให้แนวทางมาสองห้านะคะกะถือว่าเข้าตรงๆเนาะค่ะ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เซียนศรีสะเกษเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดแน่มาเป็นแนวทางให้ เดี๋ยวไปเบิงนำกันนะคะ แต่ก่อนจะไปเบิงตัวเลขแนวทางจากเซียนศรีสะเกษนะคะ แอดก็จะขอขอบคุณค่ะ ทีมงานอายทรายทางอีสานใต้นะคะ อ่อนซ่อนทินอีสานอายพ่องๆเนาะค่ะ คนกับสร้างนะคะบ่าวอีสานทิดแกน บ่าวยาคนเดิมและขุมทรัพย์พญานาคนะคะ เพิ่นก็ได้ส่งคลิปนะคะ ตัวเลขแนวทางจากเซียนศรีสะเกษมาให้แอด ได้นำเสนอ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดและทีมงานในเด้อค่ะ ค่ะมาไปเบิงไปฟังนำกันนะคะ ว่าในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมที่จะถึงนี้เซียนศรีสะเกษเพิ่น มีตัวเลขตัวใดแน่เป็นแนวทางให้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับเนาะมันครับ
ครับ
มื้อนี้เฮาสิโทรไปหานะครับเนาะนะครับโทรไปหา
ครับผมไปหาคนศรีสะเกษนะครับ เพื่อที่จะมาวางแนวทางครับในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม
งวดก้อนนี่เพิ่นกับเขานะครับ เขาสองหานะครับผม
เข้าครับ เข้าสองหาครับผมเข้าสองหาเข้าสองหาเต็มเต็มเลยนะครับ
อืม นี่คือสถิตินะครับเด้อนะครับผม
สถิติเก่า
นี่คือสถิติเก่านะครับกระดาษใบเก่ากระดาษใบนี้แหละครับที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเด้อ
นะครับ ครับ
นะครับมาให้มาให้ เอฟ ซี เมืองว่าเพิ่นให้แท้บ่บ่แม่นว่า บ่มีข้อมูลนะครับผมเพราะว่าทางทีมงานเฮานะครับผมก่อนเสียเอาออกอากาศนะครับผมเฮาสิต้องกรองแล้วก็เฮ็ดเก็บสถิตินำนะครับผมบ่แม่นว่า เซียนใดโทรเข้ามาแล้วก็ลงให้โทรเข้ามาก็ลงให้นะครับผมนะครับเฮาบ่ต้องการแบบนั้นนะครับผมบ่ต้องการแบบว่ามื้อละคลิปมื้อละคลิปแบบนั้นบ่เอาครับเฮาสิคัดเอาเฉพาะเซียนที่เพิ่นมีแนวทางที่เด็ดๆอีหลีนะครับผมนะครับเข้ามาเข้ามาได้ครับบ่แม่นว่าบ่เข้านะครับผมเข้ามาเที่ยสองเที่ยเฮาก็มีโอกาสได้นำเสนอเนาะ
แมน ครับ ครับผมเพราะ ต้อง แมนครับผมเขาต้องกองครับ กองแต่ละเซียนกองแต่ละสถานสถานที่เนาะ
ครับ
นะครับ ผมถึงจะเอาออกอากาศให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ
ครับก็ฝากถึง
ครับ
เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับเด้อที่มีแนวทางนะครับผมนะครับหลายๆท่านที่มีแนวทางอยากที่จะมาแบ่งปันเนาะ
ครับผม
นะครับท่านใดที่อยากจะมาแบ่งปันนะครับผมก็สามารถนะครับผมโทรเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์ที่อยู่หน้าจอเด้อ
ครับ
เบอร์เบอร์เบอร์ที่สองนะครับผมสามารถโทรเข้ามาได้เลยเด้อนะครับตอนนี้ตอนนี้นะครับผมทางทีมงานของเรานะครับผมจะขออนุญาต
ครับ
เอฟ ซี นะครับผมในการโทรเอานะครับผมโทร
ครับ
โทรตามตัวเลขให้นะครับผมเพราะว่ามีปัญหาอย่างครับไอ้ผู้พ้องครับผม
ในการในการเดินทางครับผมในการเดินทางนะครับ แต่ละสถานที่แต่ละจังหวัดเขาเดินทางไกลครับแต่ละมือนะครับเนาะอย่างน้อยๆสองร้อยโลครับไปแต่ละสถานที่สองร้อยถึงสามร้อยโลนะครับเมื่อนี้ก็แอดก็เดินทางมาหาค้อนกระสร้างกลับไปกลับอย่างต่ำก็ร้อยโลนะครับแค่ไปกลับนะครับไปมาหากันซื้อ
ครับในจุดนั้นก็เข้าใจอยู่ครับผมก็คือว่าในเรื่องของการเดินทางก็คือว่า
ครับ ครับผมนะครับ ครับ
ปัญหาของความบ่ปกติของประเทศเฮาเนาะตอนนี้ก็คือว่า
ครับ แม่นครับโรคระบาดเนาะ
โรคระบาดนะครับผมนะครับก็คือเป็นจุดเป้าหมายหลักนะครับผมแต่เรื่องค่าเดินทางค่าใช้จ่ายหมู่เฮาก็สามารถ
ครับ ประมาณ
support ได้อยู่
ครับ
นะครับสามารถที่เอามีน้อยกินน้อยมีหลายกินหลายกันไปนะครับผมนะครับมีห้าบาทกินห้าบาทไปนำทางก็
แม่นครับผม ครับ
ก็พอได้ครับผมนะครับแต่ที่เฮาสิใช้วิธีการโทรก็คือว่า เฮาเดินทางไปนะครับผมเฮามีภาวะการเสี่ยงนะครับผมเสี่ยงย้อนหยังเสี่ยงในเรื่องเชื้อโรคนะครับเนาะ
ความ ครับความเสี่ยงสูงครับ
ความเสี่ยงสูงเขาก็เลย
ครับ
เฮ็ดคอนเทนต์ต่อไปนี่หลังจากถ้าเกิดว่าโควิดนี่บ่หายเฮาก็สิขออนุญาตนะครับผมโทรเอาเป็นส่วนมากส่วนใดที่เฮาสิไปได้
เราก็ต้องไป
เฮาก็สิไปให้นะครับผมส่วนในส่วนใดที่เฮาพอสามารถสิไปได้นะครับผมก็สิไปให้เด้อ
ครับผม ครับ ครับ
นะครับและหลายท่านก็อาจสิเข้าใจทางที่มานำแน่นะครับผมนะครับบ่แม่นว่าเฮาสิโทรเอาอย่างเดียวนะครับผมนะครับ
ครับ ครับผมปก
ในคอนเทนต์เฮาก็บ่ค่อยอยากโทรหรอกเนาะ
ครับปกติทีมงานเขาก็บ่ค่อยโทรนะครับเนาะครับส่วนมาก
คือว่าเฮาบ่บ่อยากเอาเปรียบท่านผู้ชมเนาะ
บ่โทรเลยนะครับผม แม่นครับบ่ต้องเอาเปรียบ
ครับเพราะ เฮาอยากเฮ็ดคอนเทนต์คล้ายๆแบบว่า พาไปเห็นฮอดบ้านเซียนแต่ละท่านความเป็นอยู่จังใดแบบใดค่าบางท่านเพิ่นก็ต้องการความช่วยเหลือเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรนี่นะครับผมคนเฮ็ดสูตรบางท่านนี่ส่วนมากนี่ ซื้อบ่ค่อยถือเด้อครับผมเพราะว่าก็คือจังคนคนตาบอดนะครับผมคนตาบอดดีดกีตาร์ได้อ้าวพี่น้องว่าได้บ่คนตาบอดเล่นคีย์บอร์ดได้
เออนั่นแหละครับ ครับ
นั่นคือความสามารถของเขาครับบ่แม่นว่าคนตาบอดคนตาดีล่ะสิเล่นได้คือคนตาบอดคนตาบอดนี่สามารถเล่นคีย์บอร์ดเล่นหยังได้นั่นคือความสามารถของเขาครับผมหลายท่านก็คิดว่าเอ้า เซียนได้เลขมา คือบ่ซื้อเองลงทุนเองนะครับมันก็มี
ครับ
ข้ออีกข้อหนึงคือกันครับเพราะว่าเซียนเพิ่นก็บอกว่าง่ายซะครับผมลักษณะเดียวกัน
มันก็คือคล้ายๆแบบ งู ย่านเสือกกล้วยน่ะเนาะ
ครับผมมันก็ประมาณนั้นแหละครับผมก็
ครับคล้ายๆกันนะครับประมาณนั้นนะครับผม
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
พี่น้องนะครับผมทุกท่านนะครับผมก็เตรียมสมุดและปากกาเด้อนะครับผมนะครับเตรียมสมุดและปากกาไว้เดี๋ยวเราจะโทรไปหาคนศรีสะเกษนะครับว่าเพิ่นสิรับสายเฮาบ่หรือเพิ่นสิว่างบ่นะครับเพิ่นสิว่างตัวใดแบบใด
คนศรีสะเกษนะครับผม ครับ ครับ
นะครับพี่น้องเฮาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับผมนะครับเดี๋ยวเฮาสิขึ้นให้แคปนะครับเด้อสำหรับท่านใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วบ่ทันเห็นตัวเลขอย่าฟ้าวนะครับผมเดี๋ยวเฮาสิขึ้นให้แคปนะครับผมเด้อเฮาท่านกับท่านใดที่จดจดไปนำกันบางเที่ยก็อาจสิงงแน่ก็ก็ค่อยๆไปเบิ่งช่วงท้ายๆเพราะว่าเฮาสิเฮาสิโชว์ตัวเลขให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับเด้อไปเมืองไปฟังกันนะครับว่าเส้นเส้นเพิ่นสิให้ตัวใดเซียนคนศรีสะเกษนะครับผม
ครับ ครับผม ครับผมอ่ะเดี๋ยวโทรหา
ไปรับไปชมฟังกัน ไปโทรหาเลยเนาะ
ครับผม
แม่นครับ
เด็กมาหลายตัวเนาะ
ครับเลขบ่หลายตัวนะครับเด้ออ่าท่านผู้ชม
เด็กมาหลายตัวนะครับ
บ่หลายตัวครับให้มาสี่งวดบ่เคยหลาย
กลับมา
ครับผมเดี๋ยวท่านผู้ชมให้แคปเด้อครับเด้ออ่าสำหรับ
ตัวเสีย
เอฟ ซี นะครับผมนะครับแคปนะครับผมนะครับ อืมถ้าได้แคปได้นะครับผมนะครับแคปไปเด้อครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับเซียนศรีสะเกษนะครับผมนะครับเพิ่นก็ว่างมากงวดก่อนนะครับสองหานะครับผมสองหาเต็มๆนะครับผมนะครับเพิ่นก็ว่างให้นะครับนะครับ
อันเก่าวะ
อันเก่าครับตัวนี้ครับสถิติของเก่าเพิ่นให้วิ่งนะครับผมนะครับนี่คือสถิติ นี่ครับเด้อนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี นะครับผมนะครับ
อันนี้สถิติเก่าเนาะ
อ่าแคปท่านบ่ครับผมแคปท่านบ่ครับนี่อ่าแคปเด้อนะครับผมก็เป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะ ครับผมเป็นแนวทางครับผม
ครับครับครับเดี๋ยว
ครับอันนี้คืออันเก่ามาครับ
ว่าเขาปังปังแน่นอนงวดนี้มั่นใจแห้ง
มันใจแห้งเนาะ
ครับมันใจแห้งครับ
มั่นใจแห้งครับงวดนี้
อืม
ครับผมในในในตัวที่พ่อมั่นใจสามตัวที่พ่อจับคู่ให้บนนี่พ่อมีมั่นใจตัวใดครับผม
สี่หกห้า
สี่หกห้า
สี่หกห้าอ่ะสี่หกห้าเนาะเอาวงเล็บวงกลมให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี เลยเนาะ
ได้ครับหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้เดี๋ยวไป
ครับอ่า
<laughs> เจอแม่นางคงคาครับ
แม่น้ำคงคา
เออไม่ได้
เดี๋ยวครับแม่
โอ้
<laughs>
ขันเว้าเขาเดี๋ยวเขา
เจอแม่นาง
สอง
สิพาดพิงเดี๋ยวเขาสิหาให้เฮา
เออ
บอก
ครับผมเฮาว่าแม่น้ำคงคาเขาก็ฮู้กันทุกคนนั่นแหละครับเนาะ
โอ้ครับครับ
อ่าอ่านี่นะครับเด้อนี่ครับเน้นนะครับผมเน้นให้
สี่หกห้า
สี่หกห้านะครับเซียนกับเป็นแนวทางเนาะเซียนเนาะ
หกห้า
ครับ
ครับผมให้ผมขึ้นเลขที่บัญชีบ่ครับผมถ้าเกิดว่างวดหน้าถ้าเกิด เอฟ ซี เพิ่นมี
บอครับบอบอบอไผมีน้ำใจคอยว่ากันกันบ่มีคือว่ากันเขาถูกน้อยถูกหยังเขาไปทำบุญเลยครับจนนี้บ่เรียกร้อง
โศกน้ำครับเพิ่น โอ้ครับขอบคุณ
อืม
ครับ
หลายๆด้วยครับเซียนนะครับผม
เออกันไปเขาอยากให้คือคอยโทรมาหาผมบอกเออเขามีน้ำใจให้เขาคอยว่ากันผมก็เดี๋ยวไปหาทำบุญต่อกับบ่หยังดอก
โอ
กันเขาถูกเขาบ่ให้ก็คือว่าให้เขาทำบุญแค่นั้นพอครับ
้
ครับ
ครับผมโอ้ครับผมน้ำใจงามอีหลีครับเซียน
ครับ งวดนี้เขาแน่นอนเด้อบอก
ศรีสะเกษเฮา
เอฟ ซี รถเขาแน่นอนงวดนี้
โอ้เขาแน่นอนนะครับมั่นใจแฮง
ครับ
ครับ
อืม
ครับ
ครับผมก็สุดท้ายถ้าสุดมีหยังที่ฝากไปถึงพี่น้อง เอฟ ซี ที่เพิ่นกำลังรับชมอยู่บ่ครับตอนนี้ครับกำลังรับชมอยู่นะครับ
คือว่าเอฟ ซี ทุกคนกับการซื้อนี่ต้องมีสตินะครับ
ครับ
มาเขาจนซื้อขันบ่มาเขาก็ซื้อแต่ผมอยากซื้อเลขผมที่ให้ไปนี่คือว่าบ่ซื้อหน่อยก็ซื้อหลายผมบ่ว่าดอกคือว่าอยากให้ถูกเลขก็บ่หลายตัว
ครับ
แต่พอเสียงเบิ่งครับเพราะมันเข้ามาตลอดแล้วสี่งวดบ่ยังบ่ทันพลาดเพราะเลขวิ่งบ่เคยพลาดเลยครับ
ครับ อ๋อครับผม แต่เขามาเนี่ยสี่งวดแล้วเนาะครับเนาะ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆเด้อ
เขามาสี่งวดแล้ว
ครับผมครับก็ต้องขอ
ครับ
ครับ
ขอบคุณเซียนไทยเบซี่นะครับเด้อที่มาซอยเป็นสะพานบุญให้ครับผมครับเซียนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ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 
ครับขอบคุณครับผมคนศรีสะเกษนะครับ
ครับ
ครับ ครับผมก็เมื่อกี้นะครับผมนะครับคนศรีสะเกษเพิ่นก็ได้มาวางตัวเลขเนาะ
ครับผม
นะครับผมสำหรับตัวเลขของเซียนศรีสะเกษนะครับผมงวดก่อนเพิ่นก็ให้สองหาเต็มๆนะครับสองหาแล้วเพิ่นว่างแต่แต่วันที่เท่าไหร่วันที่เจ็ดที่แปดเนาะ
วันเจ็ดแปดวันที่แปด
วันที่วันที่เจ็ดที่แปดนะครับก่อน
มันวาง
ก่อนที่เลขอันสิมานะครับผมนะครับเซียนศรีสะเกษเฮานี่ก็แน่นอนคือกันครับท่านผู้ชมนะครับก็
ครับ
เราไปหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลมั้งนะครับเด้อนะครับผมเซียนมันก็บอกว่าเพิ่นก็บ่อยากสิได้น้ำใจหยังนะครับผมเพิ่นก็อยากสิแบ่งปันในช่วงที่เป็นวิกฤตแบบนี้เนาะ
ครับ แม่นครับ
ต่างคนก็ต่างยากต่างคนก็หาเช้ากินแลงนะครับผมนะครับฝากไปถึงเซียนหลายๆท่านนะครับเด้อที่ท่านใดที่อยากสิมาวางแนวทางนะครับผมนะครับก็มาวางได้นะครับผมนะครับเบอร์โทรนะครับผมโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าขอวางมาอยากอยากแบ่งปันแนวทางจังซี่ครับเพราะว่าแอดมินเฮามันหลายสายเนาะ
ครับ ครับ แม่นครับ
โทรเข้ามาแล้วบอกบอกความจำนงนะครับเด้อว่าขออยากสิมาแบ่งปันนะครับอยากสิมาแบ่งปันนะให้เว้าแบบนี้นะครับเด้อเพราะว่าบางทีแอดมินรับสายแอดมินเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะว่าเฮาสิมาแบบใด
ครับ
เฮาสิมาหยังจังซี่เพราะว่าเฮาก็มีออเดอร์ในการเฮ็ดงานของเฮาคือกันนะครับผมนะครับ
ครับผมหรือว่าโทรมา สายโดยตรงของแอดมินก็ได้นะครับเนาะ
ครับสายโดยตรงกับเบอร์หลังนะครับเด้อเบอร์หลังครับเบอร์หลังนะครับที่อยู่หน้าจอนี่คือเบอร์หลังนะครับผมเด้อ
ครับ ครับผม ครับ
ที่อยู่หน้าจอนี่คือเบอร์หลังของเบอร์แอดมินเองโดยตรงนะครับทุกสายทุกท่านนะครับผมอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะครับที่งานของเฮาก็ต้องขอขอบคุณเซียนคนศรีสะเกษแล้วก็
ครับ คนศรีสะเกษครับผม
ทาง เอฟ ซี หลายๆท่านที่รับชมเฮาจนจบคลิปเนาะ
ครับ
ไอ้พงพ้องนะครับผมนะครับเฮาสิไปต่อหม่องใดไปหม่องใดสำหรับงวดนี้เฮาสิใส่วิธีการโทรเอาเป็นส่วนมากเพราะว่าติดปัญหาในในด้านของการเดินทางนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นการที่พัก
ครับผม ครับผม แมน
นะครับผมที่พักแล้วก็เฮาก็ต้อง
ครับการเดินการเดินทางครับการอยู่การกินนะครับผม
save นำเพราะว่าช่วง ครับเพราะว่า
ก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเนาะ
ครับลำบากครับผมสุดท้ายท้ายสุดก็ขอให้
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีสุขผู้ทุกคนเด้อสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่าไหน
บ่ทันนี่เด้
แต่
ครับ
มึงโฆษณาบ่
อันอันที่ว่าไอ้เพิ่นโทรมาโทรทางไอ้เพิ่นโทรมาหาเฮาก่อนเด้
หืม
อ่าทางเพิ่นที่ให้ข้อมูลเฮานั่นนะ
อืม
กับทางแต่ละเซียนแต่ละสถานที่เพิ่นโทรมาหาเฮาก่อนแต่เฮาก็เก็บเป็นข้อมูลแล้วก็ต้องไปโทรหาเพิ่นทีหลังนะครับผมเฮาบ่แม่นว่าเฮาโทรหาเพิ่นโดยตรงเด้นะครับบ่แม่นจังซั่นนะครับเนาะ
ครับ ครับ
เพิ่นก็โทรมาว่าหาเฮาก่อนเฮาก็เก็บเป็นข้อมูลก่อนนะครับถึงจะโทรไปหาเซียนแต่ละเซียนต่างๆนะครับนะครับก็ฝากกับทุกท่านนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแต่ละเซียนแต่ละสถานที่แต่ละครูบาอาจารย์ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับก็ฝากกับทุกท่านนะครับผมเอาไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับเด้อนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ